ครับผมสวัสดีครับผมก็ ในวันที่ เงียบเหงา จะมีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า เสียงน้ำอะไร <coughs> ใครมาเปิดน้ำเล่นแถวนี้
ครับสบายดีครับ
ทำอะไรครับ
โอ้ยพอดีไปอัน อันบรรทุก
บรรทุกอะไรมาครับ
บรรทุกอัน เขาเรียกอย่าง บรรทุกงา
บรรทุกหญ้าบรรทุกหญ้าจะไปไหนครับ
เพื่อนแห้งนะงานเศษขี้ตรงขี้โคลนนะนะ
โอ้ โอ้
ครับผม
แล้ววันนี้ ทำอะไรครับเนี่ยวันนี้ทำอะไร
เลยสีดแน่จังหน่อยล้างแน่จังหน่อย
วันนี้ทำอะไรครับวันนี้ทำอะไรครับ
มื้อนี้ก็ เฮ็ดน้ำนี่ละน้ำหญ้าน้ำหยังละเคลียร์พื้นที่นี่ละ
อ๋อ เคลียร์พื้นที่เหรอครับ
ครับ ให้มันสะอาดสะอาดนะไอ้
ถ่ายคลิปมั่งหรือเปล่าครับเนี่ย
เออก็ถ่ายอยู่ แต่ว่าล้างรถยังไม่ได้ถ่าย
<laughs> เออนะครับผม
ก็เลยว่า มันเปื้อนโพดอะนะ
วันนี้ลุงพลไม่อยู่ทำอะไรครับเนี่ย
เอ๊ะ
วันนี้ลุงพลไม่อยู่ทำอะไรครับ
เออมีอย่างก็เฮ็ดไป เรามีอะไรเราก็ทำไปตามที่เราทำได้
อ๋อครับผม
เฮ็ดอันนั้นอันนี้ไป นี่นะไอ้
เงียบนะวันนี้นะ วันนี้เงียบเงียบเงียบนะวันนี้นะ
เที่ยงแล้วบ่เที่ยงแล้วบ่
ฮะ
เที่ยงแล้วบ่
เที่ยงแล้วครับเที่ยงแล้วครับ
เที่ยงทำแล้วนะ
โอเคโอเคตามนั้นพี่ <laughs> แก้ว ก็นี่นะครับผม บรรยากาศทงไฮทงหน้าพญพลนะครับผม ลุงก็ไม่อยู่นะครับผม น่าจะหลายวันนะค่อยจะไป หนีกลับอุดรดีไหมเนี่ย รู้สึกว่าจะเงียบเหลือเกิน หนีกลับอุดรดีกว่า เออแต่ลุงไม่อยู่ก็ไม่มีใครดูแลที่นี่เนาะ เออถ้าจะเราจะกลับเราก็ต้อง ในช่วงที่ ลุงอยู่เราค่อยกลับนะครับผมแล้วก็ อาจจะเป็นธุระให้นะครับผมเรื่องราวต่างๆนะครับอาจจะมี เมือง เอฟ ซี มานะครับผมก็ เดี๋ยวช่วงที่ลุงไม่อยู่มันก็จะเป็น อ่าไว้ติดต่อประสานงานครับลุงครับผม ก็คงจะต้องอยู่แล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะ คือในช่วงลุงไม่อยู่เราก็ต้องอยู่ดูแลพื้นที่ให้นะครับผมลุงไม่ว่างนะครับผมเนาะ ก็เป็นหูเป็นตาเพิ่นอีกคนนึงนะครับผม นะครับไม่ใช่ว่าเราจะดูแลคนเดียวนะแต่ว่า เราอยู่เป็นหูเป็นตาให้ลุงเพิ่มอีกคู่หนึ่ง นะครับผม จะมี เอฟ ซี มาแขกไปไทยมานะครับติดต่อประสานงานกับลุงได้นะครับผมเนาะ ก็ตอนนี้สวเขาก็ทำงานงอกๆแงกๆของเขาไปเรื่อยๆแหละครับผม ตามกำลัง นะครับผม <laughs> พี่แอนตัดหญ้าตัวนี้โอ้พี่แอนแล้วตัดหญ้า นะครับพี่แอนตัดหญ้าครับ นี่ครับเด็กหญิงดาด้า
ผู้ตรวจงาน
เด็กหญิงดาด้าทำอะไรครับ
คะ
มาตรวจงานอยู่นะครับผม
ผู้ตรวจงานขึ้นมาสายแท้เฮ็ดงานจนสิแล้ว
ก็ ไม่เดี๋ยวก็ให้ถ่ายคลิปไปก่อนไงเออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
อันนี้ไม่มีอะไรจะกินถึงมันกลับมาคุยขยะเลยล่ะ ฮะ
อ๋อค่ะแยกขยะ
เด็กหญิงดาด้า
แยกขยะค่ะ
ไม่มีอะไรกินยังกลับมาคุยขยะเลยเหรอครับผม
อุ้ยของกินเยอะแยะเลย
<laughs> อ๋อของกินเยอะแยะนะ แล้วป้าในบ้านนี่ก็ปูเสือนอนเลย โอ้ยเกินไปแล้วนะเกินไปแล้วนะจะ
โอ้ยเรานี่ นอนยังไงดูดูดูหลักฐาน
จะสบายเกินไปแล้วนะ
นี่หลักฐาน
ฮะ
นี่
จะสบายเกินไปแล้วนะ
เก็บกวาดเสร็จหมดแล้วค่ะ
อ๋อเสร็จมาแล้วนะอ๋อนั่งโหลดคลิปโอเคครับโอเคครับเข้าใจผิดเข้าใจผิดเข้าใจผิด
นั่งโหลดคลิปค่ะ
นึกว่านอนเวน
โอ้ยนอน
นึกว่านอนเวนตอนเย็นๆนะแต่งตัวมาลำ
เคยนอน เออใช่
<laughs> มีใครอยู่มั้งไหมเนี่ยวันเนี้ย
ก็อ่าแอดมินเขาไปซื้อของกันมั้ง
อ๋อไอ้มินไปซื้อของ
มีแต่ผู้เบานั่นแหละ
โอ้ นะครับผมก็นี่ยังมี เอฟ ซี มาเยี่ยมชมเรื่อยๆนะครับผมเนาะ นะครับ ตอนนี้ก็ เพิ่นเฮ็ดงานเดี๋ยว นะครับช่างปั้นก็ปั้นไปเรื่อยๆ ช่างปั้นก็ยังปั้นเก็บอยู่นะครับผมเนาะ เอฟ ซี ก็มาเยี่ยมมายาม นี่ครับผมเสื้อองค์ปู่เสื้อ มนโอมเสื้อลุงพลป้าแตนนะครับผม ก็อันนี้ก็ ขายนะครับผมขายขายขายครับผู้ใดสิซื้อก็ซื้อนะครับผมผู้ใดสินะครับผมลุงพลเพิ่นสิขายนะครับผมเนาะ ลุงพลป้าแตนโอ้อันนี้มนโอมอ๋ออันนี้เสื้อ ลุงพลป้าแตน family นะครับผมอันนี้เสื้อมนโอมนะครับเสื้อสีขาว นะครับผมเนาะ นี่ครับผม นะครับเป็นเสื้อคู่นะครับผมเป็น เป็นนี่เอาใส่ใส่ แบบเดียวกันก็ได้นะครับผมเนาะ ซี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนคราชนะครับผมเนาะ นะครับผม นะและรถตะแลนนะครับผม
พอบัตรไม่มี
มารอลุ้นกันคนที่ถูกนะครับผมเนาะเขาจะซื้อตัวไหนนะครับผม เอฟ ซี เรามารอลุ้นกันนะอีกสามนาที
พี่แอนคนสวย
เอาเร็วเอาเร็ว
ฟอนก็สวยเมื่อวานฟอนเมื่อวาน ฝนตก
โอ้เจสาเจสา เจสานะเอซีนะเจสานะ โอ้เนเจสาเลย
อื มครับเปล่า
โอ้
เจ๊สา
เจสานะครับผมเจสา
เจ๊เจ๊สาเฉพาะแผงนี้นะแผงอื่นมีหลายเยอะๆเออ
เจสา เออ แพ้แพ้แพ้อื่นมีหลายตัว แผลนี้อาเจสา
อาเจ๊สา
ไอ้ข้างล่างมาอะไร
บาง
ฮะ
นี่นี่นี่ในมือเนี่ยสอง
วันใน
อ๋อ
ใบข้างล่างอะไรโอ้เลขเดียวกันนะครับผม
วันวันลงทานหลวงปู่คำพองได้กี่ใบ
แต่ว่าตัวหน้าไม่เหมือนกัน
หาเจน เจน
อืม
วันไอ้โรงทานปู่รับรองได้กี่ใบ
ไหน
ได้จากใบมือ หลวงปู่คำพองนะไปทำโรงทาน
ลงท่าน
วันนั้นได้กี่ใบ
ได้ได้เลขเหรอ
อืม หกแปดนะอายุท่านนะ ได้แปดสิบหกนะ
อุ้ย
อายุเท่าไหร่นะ
แปดสิบหกหลวงปู่คำพอง
นี่ครับผม ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปทำบุญแล้วไม่เอาอายุท่านดิ
พี่น้องเอ้ยฝนตกฝนตก
ท่านมรณภาพ ออกพรรษาคนหลายดอกเนาะ งานฟ้อนก็หลายดอกพรรษา
ฝนตก
หลวงปู่เดือนไทยบ่มาจากเรือบ่ บ่มาหยามเรือบ่ปู่เดือนไทย
มาอยู่
มาอยู่บ่เรามาอยู่บ่
มาเมื่อเร็วๆนี้แหละ
ก็บ่เห็นผู้ใดไล่ลงผมก็บ่เห็น ผมแห่งติดตามทุกช่อง
<laughs>
คืนป่าไม้ละใหญ่ใหญ่นอกูผู้ <laughs> มักเราร้องเพลงนะ
ครับผม สุดยอด
ปู่เดือนชัย
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สี่ใบเด้อ